สวัสดีครับทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็จะพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวข้าวนะครับก็สำหรับใครที่สนใจรถเกี่ยวข้าวนะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถเกี่ยวข้าวให้ทุกคนได้ดูกัน ข้าวสวยมากทุกคน เม็ดสวย อันนี้ก็จะเป็นการไปขายสดเลยนะทุกคน เพราะว่าทางเจ้าของก็คือ จะขายเลยนะครับปกติก็ ชาวนาก็จะเก็บเอาไว้ทำพันธุ์บ้างเอาไว้กินบ้าง รถ รถ4 ล้อหรือ6 ล้อเนี่ยอ๋อ4 ล้อนะครับรถ4 ล้อนะครับตัวนี้ก็คือ ก็ได้กี่อุ้มละได้4 อุ้มนี้นะครับก็ประมาณ น่าจะประมาณอุ้มละตันนะครับคิดว่าประมาณนั้น ใครหลายคนบอกว่ารถเกี่ยวข้าวมันก็ธรรมดานะครับแต่สำหรับใครหลายคนนะครับชอบดูรถเกี่ยวนะครับผมก็หนึ่งในนั้นนะครับที่ชอบดูรถเกี่ยวนะครับ ได้มาด้วยทำไม ไปไหนก็ไปด้วย ชืบดูรถเกี่ยวดีกว่า รถเกี่ยวรุ่นนี้นะฮะก็ผมเคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งนะก็ราคาก็อยู่ ที่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับประมาณ1.5 ล้าน 1.6 ล้านนะถ้าผม จำไม่ผิดนะครับแล้วก็รถคันนี้สามารถอุ้มได้แล้วก็กรอกกระสอบก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้นะครับทาง เจ้าของนี่คือได้ทำการถอดที่ กรอกกระสอบออกนะครับจะใช้แค่อุ้มอย่างเดียว นะครับราคาในการเก็บเกี่ยว ก็อยู่ที่ประมาณ1 ไร่ประมาณ 700-800 บาทนะครับ รถคันนี้ก็ได้2 ปีแล้วนะครับทุกคนก็ ยังใหม่อยู่นะครับแล้วก็คนขับก็ใหม่อยู่นะครับยัง เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะครับเรื่องความเร็วก็ ยังไม่ได้เร็วเท่าไหร่นะครับเพราะว่าอยากจะเก็บงานให้ เรียบร้อยที่สุดนะครับเพราะว่าผลผลิตชาวนากว่าจะทำได้นี่ก็คง ใช้ระยะเวลาแล้วก็ความเหน็ดเหนื่อยการลงทุนค่อนข้างที่จะเยอะ ก็เลยทำให้การ เก็บเกี่ยวก็ต้องระมัดระวังนะครับเป็นพิเศษเลยนะครับก็ต้องได้ผลผลิตให้มากที่สุด โอ้ โอ้ผมเห็นปูนาแล้ว เต้เต้ปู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  มีปูนาด้วยฮะทุกคน นี่ จะเอ๋ จะมีแค่ตัวเดียวเหรอ เต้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 ไม่เอามันไม่ใช่ปลา มันคือปูเดี๋ยวหนีบ จมูกตัวเองเนี่ย ชอบเหรอ ช่วงนี้ปูเป็น ตัว อร่อยเลยแหละนะครับกำลังยอดฮิตนะครับกำลังหาเพื่อจะไปทำอ่อมปูนะครับ น้ำพริกปูนะครับหลายๆอย่างนะครับหลายๆชาวบ้านก็หากินตามธรรมชาตินะครับเป็น อาหารที่สามารถหาตามธรรมชาติได้นะครับเราไม่ต้องไปซื้อแค่เราขยันเราหาเราก็ได้แล้ว นี่ และการมาที่เรามาดูรถเกี่ยวข้าวอย่างเงี้ยเราก็จะมาดูในส่วนของน้ำที่มันลดนะครับตามแอ่งต่างๆนะครับมันก็จะมีปลานะครับที่มันค้างอยู่ตอนนี้ผมเห็นแล้วนะนี่ แต่น้ำมันลดเยอะมากนะครับเหลือแค่นิดเดียวเองนะมาดูว่าจะมีปลาอะไรบ้างนะครับที่อยู่ตรงนี้นะครับ เดไม่เอา เดี๋ยวดูก่อน อันนี้หอยมีหอยเชอรี่นะครับ มีอะไร มีโอ้ ปลาตะเพียนหรือเปล่านะครับนี่ มีปลาซิว เยอะอยู่นะ อ้าวทุกคนครับ นี่ เห็นปูอีกแล้ว โอ้โอ้อ่ะปล่อยไป โอเคครับทุกคนครับตอนนี้ก็ไปเกี่ยวต่อแล้วนะครับ ก็คงจะ อีกยาวไกลนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ต้อง เก็บเกี่ยวต้อง กอบโกย <laughs> ของเครื่องรถเกี่ยวนะฮะคือจะหยุดไม่ได้แล้วนะครับ หยุดก็อยู่ประมาณที่ทุ่มสองทุ่มนู่นแหละครับ ถ้าเกิดแบบ น้ำค้างลงไม่เยอะนะครับ ก็เกี่ยวตอนกลางคืนต่อได้นะครับ แต่ถ้าน้ำค้างลงเยอะก็คงจะเกี่ยวประมาณนี้แหละครับ ประมาณทุ่มสองทุ่มก็หยุดแล้วนะครับ มา ตอนนี้ก็นี่ฮะ เดี๋ยวมาดูนะครับว่า เนี่ยอันนี้คนขับรถบรรทุกครับ <laughs> ไอ้น้องรักกำลังริน จะได้ดัก อาซาดักสั้นยอ อเมริกาดิแค่มีเป็ก ไอ้ขาวขวดใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องดื่ม เหมาะกับการเกี่ยว <laughs> ข้าวนะครับ ก็จะใช้น้ำตัวนี้นะครับ ที่เป็นตัว เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้ว่าจะเพิ่มแรงก็ไม่ใช่เพิ่มแรงหรอก
สำหรับบางคน
สำหรับบางคนนะครับ
สำหรับบางคน
บางคนก็อาจจะแบบไม่ได้กิน
อยากได้โค้งอยากได้อะไรไปนู่น
เนอะ <laughs>
81ตัวติ้งไอ้81เลขเด็กเนี่ยเลยมาติ้ง81เด็กเนี่ยโอ้ยน่าจะ
โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพามาดู รถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็จะรีวิวคร่าวๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะฮะก็เรื่องราคาก็ล้านประมาณ1.5 ล้านนะครับ เริ่มต้นที่1.5 ล้านนะฮะ ก็ เป็นรถที่ เขาเรียกว่าอะไรก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับใครอยากจะ ออกรถเกี่ยวนะครับ ก็ลองดูนะครับสำหรับใครที่อยากจะออกรถแล้วมาหากินมาต่อยอดนะครับ ก็รถ พวกนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะฮะที่สามารถนะครับต่อยอดหากินให้กับใครที่อยากได้รถนะฮะตามบ้านนอกเนี่ยรถพวกนี้นะครับพวกรถแทรกเตอร์รถเกี่ยวข้าวรถพวกนี้นะครับตอบโจทย์มากๆนะครับสำหรับ การมาหากินอยู่ตามบ้านนอกเรานะครับ ก็ จากคลิปนี้ก็คงจะเพียงพอเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมก็คงจะได้แค่มาดูนะครับ ผมก็ไม่มีเงินที่จะซื้อเยอะขนาดนั้นเหมือนกันนะครับ มาดูของน้องครับเป็นของน้องนะครับ เจ้าของก็อยู่ที่เมืองนอกนะครับ ก็ไปทำงานอยู่ที่เมืองนอกแล้วได้เงินมาซื้อรถตัวนี้มานี่แหละฮะก็ บางคนอาจจะไม่มีนะครับ ก็ต้องไปหาเงินก่อนเนาะเพื่อที่จะเอามาซื้อเอามากู้นะครับ ก็ นี่แหละครับชีวิต คนที่ หากินก็ต้องยอมติดหนี้นะครับ ยอมหาเงินมาใช้ เขาทีหลังเนาะก็ต้องไปกู้เขาก่อนนะครับ โอเคทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็เดี๋ยวจะพามาชมเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับก็จะได้พามาดูวิถีบ้านๆนะครับของผมแล้วก็ดู วิถีของชาวบ้านของอื่นด้วยนะครับว่ามีการใช้ชีวิตยังไงทำยังไงมีการทำนู่นทำนี่นะครับก็คงจะติดตามชมกันนะครับก็จะได้ถ่ายให้ดูเยอะๆนะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย